เนี่ยอัดไอ้นี่อย่างเดียวได้เลย
108
180นี่ถึง3 นาทีใช่ไหม
พาไปกรอได้ไหมบิ๊กทำให้มันช้าลงอ่ะ
อาจารย์ว่าระวังระวังระวังเลยหน้ากล้องอาจารย์ว่าจนกว่าขามันจะอยู่ที่เดิมใช่ไหม
180ก็คือ3 นาทีนะ
ไม่ได้นะ
สู้เลยทีเดียวกูเลยในวิดีโอมันไม่ใช่รู้เรื่อง ให้เอาไว้เนี่ยมาตั้งพระนี่แหละกันให้บิ๊ก
เดี๋ยว
โอ้ย
ดู
ไม่บื้อยังไม่ได้นาที
ให้เอาไว้เนี่ยมาตั้งพระนี่ถึงให้บิ๊กอันกดถึงให้บิ๊กอันอ่านขาตามนี่เลยถึงโซ่จะไปปือถึงไงได้แต่จดไม่ทันอ่ะพอข้ามมาเลยแต่แบบนี้มันก็เลยไม่รู้เรื่องพอสูบไปอันนี้มันก็ตัวเล็กอันนี้มันตัวใหญ่มันก็เลยไม่รู้เรื่องเมื่อกันเราก็เอาขาใกล้เคียงมันจะเอาขานี่ กูก็ไปเกิด นี่มันการเด็กกี่ขานี่1
ชัดนะ
2 4 6 10ไอ้บิ๊กอ่าน1 2 3 4เลยแต่เดียว
เอาแบบนี้เอา เออมันต้องหนึ่งแล้วก็สอง
แล้วหนึ่งสองกูลืมไปว่ามันนี่
บิ๊กเอาแบบนี้เอาเหอะ
บิ๊กอ่านเอามาดูเค้ก
เดี๋ยวตาทำไอ้นี่เสร็จก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาอ่านอีกที
ค่า แหนค่าหนึ่งสองสามไอหนึ่งเนี่ยถึงหกอันเราค่อยทำนี่เลยไอเนี่ยจำเรา
ไอ้
ไม่ก็ทำอันนี้เสร็จ
นำ
ฟังนะพอไป
ไปก่อนมันเวลา
เออ
ล่างๆเนี่ยซึ่งอันเนี้ยมันไม่ใช่การเลื่อนเร็วมันอ่านง่ายโฟโต้ไปติดอยู่ที่ซี่เดี๋ยวอะไรประมาณเนี้ยผม
ไม่ทัน
ก่อนมาทำไม
อ่านไม่ตามที่เรื่องผมไม่อันนี้มันอ่านง่ายอ่านเลยแต่ถึงผมไปล่างๆมันง่ายเร็วมันไม่ใช่
มาเดี๋ยวทำแบบนั้น
มาไอ้นี่มาเลยนี่นี่นี่
การวิ่ง ขาเนี่ยคือขาแต่ว่าบิ๊กอัดเต็มแต่เดียวอัดเต็มแล้วก็ปล่อยอัน มันเป็นขาแต่ว่าอัดอัน
ในเกาว่าไปเลยท่า
ขา
เดี๋ยวก่อนไอ้ตัว
ขาตัวแค่ประจูไปอัดแต่เดียว
เริ่มไหม
หนึ่งนาที
เริ่มไม่ขึ้นละ
บางมือบางเดียวเดี๋ยว
นี่ยาก
จะตีเรา
เริ่มไม่ขึ้นละ
อ่านเลยแต่นุกบิ๊กหลังอ่านเลยเรามาตั้งตรงนี้เลย
เนี่ยที่
ต่อเดี๋ยว
ให้บิ๊กกดเลย
ฟัง
เวลาทำไอ้นั้นเสร็จ คอยทำอันนั้นสักทีก่อน
นี่ค่ามันหยุดแล้วอ่ะ
ใกล้แล้ว
ยังมัน
มันกี่
ยังก่อน
ยังเลื่อนอยู่
นาทีเหรอเดี๋ยวต้องดูเวลาด้วย180มันหก
2 นาที 2 นาที120
3 นาที
3 นาที108
3 นาที
แต่ว่ามันหยุดที่ตรงนี้แล้วไง
มันไม่หยุดมันเลื่อนอยู่
ยัง เลื่อนอยู่แต่มันเลื่อนช้า
ไอ้นี้มันห่างเยอะเข้าใจไหมจุน120 แล้วไป 105เลย
เออ ลอง 105เนี่ยถ้า105ไม่เปลี่ยน
105 กี่นาทีอ่ะ
105ก็2 นาทีกับ
30 วิ
ไม่ใช่
2 นาทีกับ30 วิ
นั่นนะ
นี่อ่ะ 105
2 นาทีกับ30เออ
นี่อ่านได้ขากายเขียนว่ามันมีไปยุดเตียขาเมื่อกัน
หยุดแล้วเนี่ย
เออ
ไม่เห็นเหมือนเลย
30 นาที30นาทีแต่ไม่เหมือนกับเบอร์การจุด74การจุด74 ก็หยุด
เออเดี๋ยวตามันยังไม่หยุด
81นะ
มันไม่เหมือนกัน
มันไม่เหมือนกันแต่อันนี้มันเก็บมาว่าอะไรแบบนั้นใช่ไหม
แล้วแต่ว่าตอนที่อัดได้เท่าไร
ตอนอัดอันนี้ตอนอัดเต็ม
ซึ่งนั้น2,000ไมโครฟารัดนั่นเอามาได้ไหนวะ
3 นาทีแล้ว
อาอันนี้เราอัดไปเดี๋ยวอัดก้นเดี๋ยว
แจ้งแจ้ง
3 นาที
ที่เปิด
เขียนว่า3
แล้ว
แต่ว่าต้องอัดไปที่เป็นก้น
นาทีครึ่งทีนี้
เออ
เปิดตึ้งเดี๋ยวเออ
ทำไมต้องส่งมาตรงนั้น
เนี่ยอยู่แค่ 8 82 ตรงเนี้ย
ต้องคลายนี่
เขียนไปเลยว่าสามเออ
ไอ้นี่ตอนอัดตอนอัด
ตอนที่3นาทีได้
ไอ้นี่ตอนแต่ว่าคลายเรือตอนนับ
ถ้าประจุเราก็เก็บประจุบ้านในเราอ่าน
9.81 ไหม กดเขียนไปก่อนว่า9.81
ก็เดี๋ยว ถ้าความดันตีตัว
อันเนี้ยได้ 9.82
ไม่รู้ว่านี่แต่ว่าไอ้นี่
3นาทีครึ่งอะ
ตอนว่าเอาตอนลงตอนที่ช่องที่มันลงเลยซึ่งเราอัดไปเลยว่า
พอ3 นาทีครึ่งแล้วก็4นาทีเนี่ยดูหน้าว่าเท่านี้ไหมนะ
ตอนที่ช่องที่มันลงเรื่อยๆได้
ตอนที่ช่องมันอยู่ตอน
จูนต้องมีคนไหนเดี๋ยวบอกว่าไหนบอกว่าได้แล้วจูนต้องบูเป็นคนจ้องหน้าปัดไว้เลย
นับตอน ตอนรับ เข้าใจไหมไอ้นี่เรารู้จากช่วงแต่เนี่ยเราไอ้ตอนเนี้ยตัวประจุ
อายุแค่4 นาทีใช่ไหม
ใกล้แล้วจูน
ตอนช่วงออน
เออ
นับตอนขึ้นกับนับตอนลงมันเนี่ยนี่ท่านอะไร9.82มันก็
อย่าเพิ่งยกออก
ได้
ยัง
9.82
9.82ซึ่ง
เนี่ย